ค่ะก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเอ่อ LINE PLAY ทุกคนนะคะ ก็ตอนนี้นะคะก็อยู่กับน้อง Forano จังนะ คือแบบมีน้องคนหนึ่งนะบอกว่าให้ลดเสียงเพลงลงนิดนึง เพราะว่าไม่ค่อยได้ยินเอ่อเสียงคนพูดนะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของใคร เอ่อแล้วแต่เนาะบางคนก็อาจได้ยินนะ ก็จะลดเสียงลงนะคะ ที่เราไปดูชั้นสองกันนะคะ ก็จะเป็นแบบข้างล่างนะ แต่ว่าอาจจะดูรกไปนิดนึงนะ เพราะว่าแบบมันอันเล็กเนาะ เดี๋ยวจะขยายนะ แล้วก็ส่วนชุดนะคะที่ไม่เปลี่ยนสักครั้งก็เป็นเพราะว่า เอ่อ ตอนนี้กำลังเก็บเงินอยู่นะคะ เอ่อ มาดูกันเลยนะคะว่ามีใครมาแอดเราบ้าง ก็ เอ่อ กดหน้า อันนี้ก็เป็นแบบแนะนำนะคะ ก็อันนี้แอดนะคะ อันนี้สองคนก็รับไปแล้วหนึ่งคน แล้วก็อีกหนึ่งคน คะแนนจ๋าแล้วก็ อืมนะคะ อันนี้เป็นทางการ น่ารักเนาะ ทางการมีอยู่สองร้อยสิบสี่คนนะคะ เออพวกเป็นทางการนี่ก็ไม่เกี่ยวนะ เกี่ยวหรอ ก็มีแต่ เอ่อ พวกน่ารักน่ารักเนาะที่เป็นทางการ มันก็เป็นเพื่อนนะคะ นี่นี่มีคนออนด้วย N O E Y เนยค่ะ มีเพื่อนหนึ่งสี่ห้าคนแล้วก็หัวใจหนึ่งร้อยแปด โอเค ไปทักเขานิดนึงเนาะ เอ่อ คลิปที่แล้วนะคะ ที่ทำไปก็คือแบบมันไม่เห็นตรงที่เราพิมพ์ใช่ไหมล่ะ ก็ยังดีที่เห็น เอ่อ ตัวนี้เนาะ เดี๋ยวรอให้เขาอ่านแล้วก็ตอบนะ เดี๋ยวเราไปเล่นที่อื่นกันต่อ แล้วเราจะไปที่ไหนดีคะ นี่เข้าไปบ้านนะคะ มาถึงก็ต้องนั่งเลยเหรอ เฮ้ได้สิบแล้ว ออกออกออก เออ ไปไหนดีอะ ไปเยี่ยมสุ่มเยี่ยมคนอื่นดีไหมคะ อืม ก็ดีเหมือนกันนะ นี่ ก็เดี๋ยวรดต้นไม้แป๊บนึง ทำความสะอาดด้วย เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่ แล้วก็ให้ขาดไม่ได้ก็ต้องให้ใจเขาใช่ไหม เรามาเล่นอะไรอยู่ตรงนี้คะเนี่ย ไม่เปียกแล้วหรอ น่ารักจังเลยอ่ะ โอ้ มินามาเกตจีบได้นะ ก็ ส่งคำขอเป็นเพื่อนนะ คือ หัวใจเนี่ยโอ้โหเลิศมากค่ะ แล้วก็แบบ โอ้โห อันนี้ <laughs> ไม่ใช่คนจริงเหรอ ทำไมไม่ตอบเราอะ เนี่ยไม่ตอบเลย มันอ่อนหรือเปล่าเนี่ย ก็อ่อนนะ อีนี่ โอ้ย โอเคก็ช่างนะ เดี๋ยววันนี้เราไป เอ่อ ไปไหนดีอะ ไปไลน์สแควร์เหรอ อืม ก็เดี๋ยวไป ไฮไฟกับเพื่อนๆดูกันเนาะ ก็คืออาจรอนานนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเน็ตช้านะ รอนิดนึงนะ มาแล้ว โอเคก็มาถึงแล้วค่ะ กดเลย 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 คือแบบที่เห็นล่องหนเนี่ยคือมันช้ามันบั๊กนะคะ มันบั๊กมันก็เลยขึ้นช้า คนนี้ก็ด้วย คนนี้ด้วยนะ โอเค พอดีหิวข้าวก็เลยเข้ามานะคะ คือก็เลยมาบ้านเนาะ เดี๋ยวเราไป ไฮไฟกับเพื่อนกันต่อนะ เพราะว่ายังไฮไฟไม่เสร็จเลย ก็ประเด็นการโหลดเข้าช้าก็มาอีกแล้ว โอ้ รอบนี้ไวนะคะ ก็คงจะเข้ามาหลายรอบแล้วเนาะ เลยแบบ อืม ไวนะ หมดแล้วเหรอ ได้แค่เจ็ดเองนะ นี่ไง เดินมาเดินมาเดินมา วันนี้ฉันต้องได้รางวัลให้ได้ โอ้เลิศอะค่ะ คือ ชุดเลิศมากค่ะ โอ้โห เป็นเจ้าหญิงเหรอคะเนี่ย โอ้ใครมาแอดเรา เพื่อนสามเอง แต่ว่าแบบ หัวใจค่ะ สามหมื่นห้า อ่ะ โห ไม่ได้ เขาไม่ยอมรับเรา คนนี้ล่ะ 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 คนนี้ล่ะคะ อ้าว เราตามเขาทำไม เราจะไปตามเขาทำไม ทำไมมันต้องไปกับยายนั่นด้วย ทำไมเราต้องไปกับยายนั่นด้วย คือคนนี้ค่ะ คนนี้ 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 ฉันกดนะ ฉันกดเธออยู่นะ ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ อ้าว ขึ้นแล้ว อ้าว ขึ้นดิ ขึ้นดิ ขึ้นอีกรอบ ขึ้นแล้ว โอเค ส่งใจให้ อ้าว ก็ไม่ยอมรับเหมือนกัน กระซิบกระซิบว่าอะไรดีอ่ะ ยกเลิกดีกว่าเนาะ โอเค ยกเลิก ยกเลิก กลับ กลับ กลับเรา กลับได้ไหมเนี่ย คือเดี๋ยวกลับดีกว่า ว่าไหม กลับดีกว่า โอเค กลับบ้าน กลับบ้าน โอ้ย เมื่อย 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 นอนดีกว่า ก็ไหนดูซิมีใครมาแอดเราหรอ นี่ไงครับ ขอที่ได้รับเจ้าหญิงน้อย แล้วก็ใครอีกคนหนึ่ง เดี๋ยว เออ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ นี่ไงออนด้วยนะคะ ชื่อฟ้าค่ะ มาส้มโสดจีบได้นะ แอดได้ค่ะ แชทเลยค่ะ แชทเลย
เอาเนี่ยต่อไว้ลูกมันไง
ทักค่ะ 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 คือถ้าเกิดมีเสียงแทรกเนี่ยต้องขออภัยนะ เด็กมันพูด ตอบสิคะ ตอบสิคะ เร็วๆหน่อย เร็วๆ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  คือ ก็เบื่อคนไม่ตอบนะ โอเค คลิปนี้แค่นี้ละกัน บ๊ายบาย ถ้าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ